นิยายรักเรื่อง เจ้าสาวที่ไม่ต้องการของซาตานเถื่อน ตอนที่ 3แต่งโดยตา Anutta เช้าวันรุ่งขึ้นมาถึงและได้เวลาเดินทางไปตามนัด กันฤดีก็ถือเอกสารสำคัญตามดอนเดวิดไปที่รถของเขา ซึ่งวันนี้เขาเลือกใช้รถคันโตสีดำ เพราะคิดว่ามันคงเหมาะกับเส้นทางแถวชานเมืองมากกว่ารถหรูที่เขาเคยใช้อยู่เป็นประจำคู่ใจของเขา เมื่อมือบอบบางเปิดประตูรถและกำลังจะก้าวเข้าไปนั่งยังเบาะ เสียงเข้มก็ร้องขัดขึ้นพร้อมกับโยนผ้าขนหนูผืนโตให้ เอาผ้าไปรองเบาะด้วย ฉันไม่อยากให้เชื้อโรคจากเธอมาติดที่เบาะรถของฉัน สาวน้อยได้แต่กลั้นใจ เพราะคร้านจะนับความหยาบคายที่เขากระทำต่อเธอ ตลอดทางไม่มีการพูดจา มีแต่ดอมเดวิดที่ทำเสียงจิจะในลำคอ เหมือนเขามีความอึดอัด ฝ่ายของกฤดีก็ได้แต่นั่งตัวแข็งเกร็งไม่กล้าขยับเขยื้อน โดยใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงกว่าจะมาถึงที่หมาย ดอนเดวิดมีไหวพริบในการเจรจาต่อรองเป็นอย่างดี เขาตอบข้อซักถามได้อย่างชัดเจน ส่วนกฤดีนั่งจดรายละเอียดเพื่อนำไปสรุปให้เจ้านายประมวลผลอีกครั้ง อีกฝ่ายก็ต่อรอง เขาต่อรองเพื่อให้ตนได้ผลประโยชน์มากที่สุด จะเรียกว่าเคี่ยวก็คงได้ แต่ดอนเดวิดก็พูดจาและโน้มน้าวอย่างใจเย็นจนเลขาอย่างเธอยังต้องอึ้ง ก่อนจะแอบถอนใจและคิดว่าทำไมกันหนอตอนที่เขาพูดกับเธอถึงไม่ใจเย็นแบบนี้บ้าง การเจรจามีไปจนถึงเวลา5 โมงเย็นจึงได้สิ้นสุดลง ทางบริษัททัวร์ยอมรับข้อเสนอและร่วมลงทุนด้วย ก่อนจะนัดแนะเซ็นสัญญากันอีกใน1 อาทิตย์ข้างหน้า และเมื่อถึงเวลาเดินทางกลับ ดอนเดวิดกลับโยนกุญแจรถมาให้เธอพร้อมกับออกคำสั่ง ไปขับรถ ฉันไม่ใช่ขี้ข้าที่จะต้องมาขับรถให้เธอนั่ง ใจจริง คนโดนสั่งก็อยากจะถามกลับเหลือเกินว่าเขาไม่กลัวว่าเชื้อโรคจากตัวของเธอจะมาติดรถหรูของเขาหรือไง แต่ก็ได้แต่จำใจเพราะกลัวจะโดนทิ้งเอาไว้ที่นี่ซะแทนเลย ต้องละทิ้ง โดยสิ่งสำคัญเหนืออื่นใดคือเธอไม่คุ้นชินกับเส้นทางนี้เลยนะสิ ขนาดขามาเจ้านายที่เป็นคนขับยังต้องพึ่งระบบ GPS นำทางจากโทรศัพท์มือถือ การฤดี จึงเกรงเพราะกลัวว่าจะขับหลง แต่สิ่งที่กลัวกลับเลวร้ายมากกว่าถึง2 เท่า นอกจากจะหลงทางแล้ว น้ำมันรถคันโตยังหมดอีกด้วย เลขาสาว สารภาพความผิดเสียงสั่น ไม่กล้าเงยหน้าสบตา ไม่กล้าเงยหน้าสบตา ที่เบาะหลัง เพราะซาตานหน้าดุที่กำลังโกรธสุดขีด และยอมรับว่าตนเองมันไม่ได้เรื่องจริงๆ โว้ย เธอนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆ แค่ให้ขับรถกลับกรุงเทพยังทำไม่ได้ ดอนเดวิด ตะคอกเสียงหงุดหงิดและมองซ้ายแลขวา เพื่อดูว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนแล้ว แต่ดูเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์ โทรศัพท์ที่เป็นเสมือนความหวังสุดท้ายก็ดันมาแบตหมดซะอีก คนตัวโตต้องสบถเป็นรอบที่สอง เมื่อเขาเรียกหาโทรศัพท์ของเธอ ซึ่งมันมีแบตเหลือ แต่ทว่าเครื่องของเธอเป็นรุ่นเก่า และตอนนี้มันไม่มีสัญญาณ หญิงสาวได้แต่ก้มหน้าเมื่อเขาสบถกร่นด่าไม่เลิก ดอนเดวิดพ่นลมหายใจเข้าออกเพื่อระงับความโกรธ เพราะตอนนี้เขาต้องใช้สติคิดหาทางแก้ไข ดูท่าว่าคงจะต้องทิ้งรถเอาไว้และเดินไปขอความช่วยเหลือเอาดาบหน้า จากที่สังเกตไม่มีรถแล่นผ่านมาเลยสักคัน จะให้นั่งรออยู่ในรถคงไม่ไหว ไม่รู้ว่าจะมีคนผ่านมาเมื่อไหร่ แถม มันใกล้จะมืดเต็มทีแล้วด้วย มือหนาจึงคว้าข้าวของจากในรถก่อนจะปิดประตู คุณดอนจะไปไหนคะ ครั้งแรกคนตัวโตไม่ยอมตอบ แต่พอเห็นว่าหญิงสาวถามอีกครั้ง พร้อมกับทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ จึงยอมบอก ก็จะเดินไปขอความช่วยเหลือนะสิ เขาเองก็ไม่รู้หรอกว่าจะทำอย่างไร แต่ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย หงไปด้วยนะคะ อย่าทิ้งหงเอาไว้ที่นี่ หงกลัว กันฤดีหวาดกลัว เธอทั้งกลัว กลัวจนตัวสั่น เพราะแถวนี้ก็ไม่มีแสงไฟ และเธอก็กลัวว่าเขาจะแกล้งทิ้งเธอเอาไว้ตามลำพังคนเดียว จะไปก็รีบไปสิ อย่ามาอึดอัดชักช้า แล้วก็อย่าลืมล็อกรถด้วย พอพูดจบ สองเท้าของดอนเดวิดก็ก้าวออกไป กันฤดีรีบทำตาม กระโจนตัวลงจ้ำอ้าวตามชายหนุ่ม แต่พอก้าวเท้ามาได้สักพัก ก็หันกลับไปมองด้านหลังเพราะกลัวว่าหากจอดรถเอาไว้แบบนี้ เกิดมีพวกไม่หวังดีมาขโมยไปล่ะ คงจะแย่แน่ๆ เอาตัวเองให้รอดกันเถอะน่า แล้วค่อยไปห่วงรถ เขาไม่พูดเปล่า ยังยึดข้อมือเล็กมากุมไว้และลากให้เดินมาคู่กัน ท่าทางเฟอะฟะอย่างนี้ ขืนเดินอยู่ด้านหลังเดี๋ยวก็ได้เกิดเรื่องอีก คุณดอนคะ หยุดพักก่อนได้ไหม หงเหนื่อย หญิงสาวร้องอุทธรณ์ เมื่อทั้งเหนื่อยและปวดเท้า เนื่องจากเดินเป็นระยะเวลานาน ด้วยรองเท้าส้นสูง และซ้ำร้าย ถนนก็ยังเป็นถนนลูกรัง ยิ่งทำให้เดินได้ลำบาก ที่สำคัญคือ เธอต้องเร่งฝีเท้า ก้าวตามขายาวๆของเจ้านายให้ทัน เธอนี่มันช่างเป็นตัวปัญหาซะจริงๆ เดินมาไม่กี่ก้าวก็บอกว่าเหนื่อย จริงๆเราจะไม่ควรเหนื่อยแบบนี้เลยนะ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ ชายหนุ่มหยุดเดิน และกลับมามองกันฤดี ว่าเธอซ้ำๆ เขาเม้มปากถอนใจ แต่ก็ยังยอมหยุดพักให้ ใจจริงเขาก็ไม่ได้อยากใจดีกับตัวปัญหาหรอก เพียงแต่ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ สามัคคีกันไว้น่าจะดีที่สุด แต่สวรรค์ก็ไม่ได้ใจร้ายมากเกินไป เมื่อ10 นาทีต่อมามีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแล่นผ่านมาและหยุดรถ อ๋อ แถวนี้ไม่มีโรงแรมหรอกคุณ มีแต่โฮมสเตย์ โน่นน่ะ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าก็ถึงแล้ว แต่ต้องเดินเข้าไปอีกนิดนึงนะ ชายใจดี ผู้ยอมจอดรถเมื่อเห็นว่าทั้งสองโบกมือขอความช่วยเหลือ ให้ฉันไปส่งไหมล่ะ มอเตอร์ไซค์ของฉันน่ะมันซ้อนสามได้นะ แต่ต้องเกาะให้แน่นๆล่ะ ขอบคุณครับที่ช่วย ดอนเดวิดรับความหวังดีโดยไว เพราะไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว จะเดินตามที่บอกก็ไกลนักหนา ชายหนุ่มเลือกซ้อนเป็นคนแรก เหตุผลไม่ใช่เพราะกลัวจะตกรถ แต่คนขับเป็นผู้ชาย ขืนซ้อนสามแบบนี้ต้องได้ใกล้ชิด แทบจะแนบเนื้อ เขากลัวว่าอีกฝ่าย จากใจดีจะกลายเป็นใจร้ายขึ้นมา กันฤดีหลับตาแน่น เพราะกลัวจะกระเด็นตกรถจริงๆ เนื่องด้วยเส้นทางที่ขรุขระมีแต่หลุมแต่บ่อ มือบอบบางจับรถไว้แน่น โดยที่ไม่กล้าจะเอื้อมมือไปจับเจ้านายหนุ่ม พร้อมคิดแง่ลบ ต่อว่าที่เขาไม่ยอมให้เธอซ้อนเป็นคนแรก เขาคงกลัวว่าเขาจะตกลงไปนะสิ ผู้ชายอะไรไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเอาเสียเลย เมื่อทายาทตระกูลคิงเห็นว่ารถวิ่งไปด้วยความทุลักทุเลเพราะเส้นทางไม่เอื้ออำนวย จึงเหลือบมองคนตัวเล็กจากกระจกมองหลัง แล้วพบว่า หญิงสาวหลับตาแน่น ใบหน้าหวานซีดเผือด คงกลัวว่าจะตกลงไปนะสิ แต่กว่าจะมาถึงปลายทาง คนตัวเล็กก็แทบขาดใจเพราะกลัวเหลือเกิน เกิดมายังไม่เคยนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์หวาดเสียวขนาดนี้มาก่อน ขอบคุณมากนะครับที่มาส่ง ดอนเดวิดพนมมือขึ้นไหว้ กันฤดีเองก็ทำเช่นเดียวกัน จากนั้นทั้งสองก็เดินเข้าไปในโฮมสเตย์เพื่อหาที่พัก โชคดีเหลือเกิน ซึ่งมันยังไม่ถูกจองไปเสียหมด โดยเหลือบ้านที่มีเหลือห้องนอนอยู่2ห้องนอน และเมื่อมาถึงบ้านพัก เจ้าของมือแกร่งส่งกุญแจให้เลขาสาวได้นอนห้องทางซ้ายมือส่วนตัวของเขานอนห้องทางด้านขวา ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวม ไม่นานต่างคนก็ต่างแยกย้ายเข้าห้องนอนของตนเอง ดอนเดวิดวางข้าวของลงแล้วออกมาจากห้องเพื่อตรงไปอาบน้ำชำระร่างกาย พอเขาเปิดประตูห้องออกมาจึงเห็นว่ากันฤดีกำลังออกจากบ้านพัก และก็ต้องสงสัยว่าเจ้าหล่อนกำลังจะไปที่ไหน เนื่องด้วยว่าดูท่าทางร้อนรนไม่ใช่เล่น และเหตุที่หญิงสาวออกมาจากบ้านพักเพราะกลัวว่ามารดาจะเป็นห่วง จึงต้องเดินออกมาหาโทรศัพท์เพื่อโทรไปหามารดาและพูดคุยกันได้ราวๆสัก5 นาทีก็วางสาย แต่พอขากลับเจอฝรั่งคนหนึ่งเดินมาทักด้วยท่าทางเมามาย โดยหญิงสาวปฏิเสธแบบไม่ต้องคิดเมื่อฝรั่งคนนั้นชวนเธอไปนั่งดื่มด้วยกันและเธอพยายามปลีกตัวหนี อดสักวันไม่ได้หรือไงกันหรือดี ถึงกับต้องรีบวิ่งแจ้นออกไปหาผู้ชาย เมื่อเห็นว่าคนตัวเล็กผลักประตูเข้ามา เสียงเข้มก็กล่าวขึ้นเพื่อเย้ยหยัน คุณดอน หมายความว่ายังไงคะ หงไม่เข้าใจ อย่านึกนะ ว่าฉันไม่เห็นว่าเธอไประรีระริกับไอ้ฝรั่งนั่น แล้วเธอก็เริ่มเข้าใจในสิ่งที่เขาต่อว่า ลมหายใจจึงพ่นออกจากจมูกเล็ก เหนื่อยใจซะเหลือเกินกับความคิดของผู้ชายใจคับแคบคนนี้ หญิงสาวไม่ตอบคำถามเพราะเหนื่อยทั้งกายและใจ เธอจึงเลือกจะเดินเลี่ยงเข้าไปพักผ่อนที่ห้อง แต่มือหนากลับฉุดเธอเอาไว้ ที่ไม่ตอบ เพราะมันจริงจนพูดไม่ออกเลยหรือไง หัวใจของเขามันหงุดหงิดหนักขึ้นกว่าเดิม เมื่อหญิงสาวไม่ยอมปฏิเสธ เปล่าค่ะ หงเหนื่อย หงเหนื่อยใจ ที่ต้องมาอธิบายอะไรเดิมๆ พูดไปคุณดอนก็คงไม่เชื่ออยู่ดี ใช่ค่ะ ยังไงฉัน ก็ไม่ใช่คนดี ใช่ ยังไงฉันก็ไม่เชื่อว่าผู้หญิงอย่างเธอ อ๋อ หรือว่าที่เธอแกล้งขับรถจนหลงทาง เพราะต้องการอยู่กับฉัน2 ต่อ 2ละสิ และหาทางจะจับฉันเพื่อหวังรวยทางลัดใช่ไหมล่ะ สาวน้อยทำหน้าเหลือเชื่อ ปากอิ่มเพเยอค้างกับความคิดบ้าๆของเขา หงไม่ได้คิดสกปรกแบบนั้น และหงก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำ เพราะคุณดอนไม่ใช่สเปคของหงหรอกค่ะ ถึงรูปร่างหน้าตาของเขาจะหล่อ ราวกับพระเอกหนังก็จริง แต่นิสัยแสนจะแย่ ไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษ เธอไม่คิดจะเอามาเป็นสามีแน่นอน ผู้หญิงอย่างเธอมีสเปคด้วยหรอ ไม่ใช่ใครสนองก็เอาหมด ชายหนุ่มกำรอบข้อมือบางไว้แน่น เมื่อเธอพยายามสะบัดออก เมื่อซาตานปากร้าย พยายามใส่ความเธอสารพัด ปล่อยหงเถอะค่ะ คุณไม่อยากให้หงถูกตัวเพราะกลัวติดเชื้อโรคไม่ใช่เหรอคะ หงก็ไม่อยากให้คุณถูกต้องตัวหงเหมือนกัน เธอต่อตากับเขาอย่างไม่ยอมแพ้ เขาบิดปาก รู้ตัวเหมือนกันนี่ว่าฉันรังเกียจ และช่วยจำเอาไว้ด้วยนะว่าฉันเกลียดเธอมาก กันฤดี แล้วก็ไม่เคยคิดพิศวาสเธอเลยสักนิด คนชอบหาเรื่องแจกแจงด้วยเสียงทุ้มต่ำ ในตากร้าวกระด้าง ค่ะ หงจะจดจำเอาไว้ เธอตอบก่อนจะเลี่ยงเข้าไปในห้องนอน เธอเบื่อที่จะต้องมานั่งสู้รบกับเขาเสียจริง ซาตานร้าย ไม่รู้ว่าเธอจะทนไปได้สักกี่วัน เมื่อซาตานร้ายหาทางเล่นงานเธออยู่ตลอดเวลาเช่นนี้ การประชุมครั้งที่3ใน2สัปดาห์กำลังเป็นไปอย่างเข้มข้น หัวหน้าทุกแผนกถูกเรียกเข้าประชุม ใบหน้าต่างเคร่งเครียดจัด มันอาจจะมากกว่าครั้งก่อนด้วยซ้ำ เพราะใกล้กำหนดการที่ลูกทัวร์กรุ๊ปใหญ่จะมาเข้าพัก การเซ็นสัญญากับบริษัทยักษ์ใหญ่ทำให้โรงแรมมีลูกค้าเข้ามามากขึ้น และดอนเดวิดต้องการจะเปลี่ยนแปลงการตลาดให้น่าสนใจมากกว่าเดิม แต่กระนั้นชายหนุ่มก็ยังไม่พอใจแผนงานของลูกน้องที่นำมาเสนอจนไม่มีใครเข้าหน้าเขาติด กันฤดีเองก็ได้แต่ยิ้มให้กำลังใจเมื่อหัวหน้าแต่ละแผนกต้องเอางานกลับไปทำใหม่ มีเพียงนภา ผู้จัดการสาขาที่ทำหน้าที่ได้ดี พอการประชุมจบลงทุกฝ่ายก็เร่งกลับไปแก้งานที่ได้รับ ส่วนกันฤดีกำลังพิมพ์งานสรุปการประชุม พอเสร็จแล้วจึงเอาเข้าไปส่งให้ดอนเดวิดได้อ่าน ครั้นพอวางเอกสารแล้วก็หมุนตัวกลับทันที ซาตานปากร้ายเงยหน้าขึ้นไปมองร่างบางระหงแวบหนึ่ง ตั้งแต่กลับมาจากโฮมสเตย์ในวันนั้น กันฤดีก็มีท่าทางแปลกไป เธอไม่ค่อยต่อปากต่อคำกับเขาสักเท่าไหร่ ซึ่งเขาก็กำลังสงสัยอยู่ว่าเธออาจจะถอดใจแล้วใช่หรือไม่ แต่ถึงจะถอดใจก็ยังไม่เห็นยื่นใบลาออกเสียที จนคนใจร้อนอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเธอกำลังคิดอะไรอยู่จบแล้วนะคะ เจ้าสาวที่ไม่ต้องการของซาตานเถื่อน ตอนที่3เนาะ ก็ ตอนนี้สั้นไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า ตามีเวลาเขียนแค่นี้แล้วมีเวลาพากย์แค่นี้ด้วย เอาละค่ะ ตอนพากย์พยายามไม่พากย์เร็วนะคะ เพราะว่ากลัวคุณฟังไม่รู้เรื่องเนาะสำหรับคนที่ชอบ นิยายของตานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านที่ช่วยเหลือเรื่องรายได้ของตานะคะ เพื่อนๆทุกคนเลยเนาะที่ช่วยเหลือเรื่องรายได้ไหนๆคุณก็เสียแค่ค่าอินเทอร์เน็ตมาดู นิยายที่ตาแต่งเองเนาะก็ตาก็ขอเพียงแค่นี้ละค่ะที่ช่วยเหลือตาเนาะขอให้คุณ <coughs> ขออภัยค่ะ มีบุญมีกุศลนะคะร่ำรวยเงินทองเนาะมีคนช่วยเหลือคุณบ้างยามที่คุณขัดสนนะคะตาเองก็ต้องจ่ายหนี้จ่ายสินมีค่าใช้จ่ายทุกวันนะคะขอบคุณที่คุณช่วยเหลือตาไว้ก่อนนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ ถ้าชอบคลิปของตาก็กดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับเพื่อนใหม่ๆเนาะที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะมีคลิปวิดีโอสั้นๆต่อจากนี้ประมาณ 3-4 นาทีนะคะเพื่อให้ทำความรู้จักกับตา Anutta Story นะคะว่าความเป็นมาของตานะเป็นยังไงเนาะก็ อยากให้คุณได้ลองรับฟังค่ะเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะเพราะว่าตาไม่มีแอดมินนะคะตาทำด้วยตาของตา ด้วยตัวของตาเองนะคะยังไงก็ฝากผลงานของตาด้วยค่ะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ มาทำความรู้จักกับตา Anutta Story นะคะตา Anutta คือนามปากกาของตานะคะตาไม่มีแอดมินนะคะตาทำ ช่องนี้ด้วยตาเองนะในตัวของตาเองนะคะตามี1สมองนะคะมี2มือมีปากกาและกระดาษนะคะเสียงพากย์และโทรศัพท์1เครื่องนะคะตามีอยู่แค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตาไม่เก่งพอเหมือนช่องใหญ่ๆนะคะตาก็ทำไปเท่าที่จะทำได้นะคะตาใช้เวลาทำงาน หลังจากเลิกทำงานประจำมาเขียนนิยายนะคะใน1วันตาอาจจะลงถึง 1-3 ตอนนะคะก็ฝากผลงานของตาด้วยค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะแล้วก็อยากคอมเมนต์มาคุยอะไรกับตาก็สามารถคุยได้นะคะ ในช่องของคอมเมนต์นะคะแต่ช่วยรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะทำความรู้จักกันก่อนนะคะก่อนจะว่าอะไรกรุณามีสติในการคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปในช่องของตานะคะ ช่องของตาอยู่ใต้สัญลักษณ์ของไลค์นะคะ สัญลักษณ์ไลค์นะคะ เข้าไปในนั้นนะคะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist เลยค่ะ คุณอยากฟังนิยายเรื่องไหนคุณก็เลือกใน playlist ในช่องที่ตามีอยู่นะคะ เลือกแล้วกดตอนที่1หรือลูกศรมันจะรันให้คุณ ไปเรื่อยๆนะคะ ยกเว้นตอนล่าสุดที่ตาลงไปนะคะ เรื่องล่าสุดที่ตากำลังลงมา ดูได้จากในช่องของวิดีโอนะคะ คุณจะรู้ว่า อันนี้คือตอนล่าสุดมันจะอยู่บนสุดนะคะ ของช่องเนอะ เรื่องที่ตายังเขียนไม่จบ ตาไม่สามารถตอบได้นะคะว่าตาจะเขียนได้กี่ตอน นะคะ เพราะว่าตาเขียนวันต่อวันค่ะ ตาเรียบเรียงวันต่อวัน ตามีพล็อตเรื่องเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตายังตอบไม่ได้นะคะว่ามีกี่ตอน เพราะฉะนั้นแล้ว มันจะจบตอนไหนตาจะแจ้งในชุมชน ชุมชนอยู่ที่ไหนก็อยู่ในช่องของตานั่นแหละค่ะ คุณสามารถดูได้ในนั้นเลยนะคะ และเราก็จะได้ทำความรู้จักกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ใน Facebook ให้ตาบ้างก็ได้ ช่วยเหลือรายได้ตาบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าตายังมีหนี้สินเนาะ ตาทำงานค่ะ อยากให้พ่อกับแม่ได้พักค่ะ ตาก็เลยหารายได้พิเศษ จากการเขียนนิยายและลงใน YouTube ตาลงให้คุณฟรีๆนะคะ ไม่เสียค่าอะไรเลยนอกจากค่าไฟจากแบตเตอรี่และ ค่าอินเทอร์เน็ตที่คุณต้องจ่ายเท่านั้นเองค่ะ เป็นตามนี้ละเนอะ เพราะฉะนั้นรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ หากคุณอยากถามอะไรก็ถามได้นะคะ ถ้าตาตอบได้ตาจะเข้าไปตอบนะคะ ถ้าตอบไม่ได้ตาจะกดหัวใจให้เนาะ เพราะบางครั้งตาก็ไม่มีเวลาค่ะ แม้แต่เวลานอนบางครั้งตาก็ยังไม่มีเวลานะคะ ยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะสำหรับท่านที่ช่วยเรื่องรายได้ของตาเนาะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้มีบุญมีบารมีนะคะ แล้วก็มีคนช่วยเหลือคุณบ้าง ยามที่คุณขัดสนนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ แล้วก็ หากผู้ที่เข้ามาติดตามในแต่ละวันนะคะ ที่ชอบนิยายของตานะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ยังไงก็แล้วแต่ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนสุดท้ายเลยนะคะ รบกวนดูแลสุขภาพของคุณด้วย นะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ